สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแพทจะพาไป cafe hopping นะคะ ที่ลอนดอนนะคะแพทรวบรวมคาเฟ่นะคะไว้แล้วนะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยบางคาเฟ่แพทก็ไม่ได้ถ่ายมานะคะ ทุกคนไปตามที่ IG แพทได้นะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับพบกับแพทแล้วก็ Patty Hong Channel นะคะ วันนี้นะคะเราจะไป cafe hopping กัน ซึ่งวันนี้เราจะไปร้านชื่อว่า N R N and L ลอนดอนนะคะ ซึ่งดิฉันรีบมากออกมาจะลืมทาปาก <laughs> เดี๋ยวไปหาลิปทาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือรถไฟฟ้าแม่งติด เออจ้า นี่ข้าก็นั่งรถบัสมา แล้วก็มาต่อรถไฟฟ้าข้างๆนะคะ เดี๋ยวจะหาลิปสติกแท่งหนึ่ง
Joy of our, yeah. It's the joy of the first steps of a child. It's the joy of your great grandmother's smile. We came a long way, but we ain't slowing down. We got a strong pace. No, we ain't losing ground. We won't give up and we won't turn around.
มาค่ะ เรามากินกัน น่ากินไหม สีแบบน่ารักมาก ดีงาม ชื่อว่า L N and L Cafe London นะคะ เป็นร้านที่มีหลายสาขามากในลอนดอน นอกจากนี้แล้วอ่ะ ก็ยังมีสาขาที่ประเทศอื่นอีก ไม่ว่าจะเป็นแบบดูไบฝรั่งเศสนะคะ คูเวต แล้วก็กาตาร์อร่อย อร่อยมาก สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปคาเฟ่ชื่อว่าโฮสคาเฟ่นะคะ จะเป็นคาเฟ่ที่อยู่ในโบสถ์ อันนี้เพิ่งเรียนเสร็จเลยป่ะค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงสถานีที่แบบเราจะต้องแบบเดินไปแล้วนะคะ คือคาเฟ่เนี้ยเป็นคาเฟ่แบบในโบสถ์อะไรเงี้ย แต่ว่า Google Map ก็มีความกวนตีนอีกแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะลองเดินตาม Google Map ดู เรารู้แล้ว อันนี้คือโบสถ์เซนต์พอล ถ้าว่างเดี๋ยวจะแวะมาถ่ายรูปนะคะ นี่นะคะ เราเจอโฮสคาเฟ่แล้ว คือ Google Map มีความกวนตีนจริงจัง คือยังไม่ถึง นี่ก็แบบเดินมั่วๆมาเจอโฮสคาเฟ่โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน
No, Look at the big wide world we're living in. Yeah, I'll keep running until
เป็นคาเฟ่นะคะที่อยู่ในโบสถ์นะคะ แล้วก็คือแบบปังไม่ไหวเว้ย คือแบบน่ากินไปหมดเลย อันนี้เราสั่ง hot chocolate มานะคะ เป็นเหมือนแบบเป็นของ white chocolate เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกัน แล้วก็สั่งเค้กมา2อันด้วย <laughs> นี่นะคะ อันนี้เป็น peanut นะคะ แล้วก็เป็น carrot cake กินหมดแล้ววะ อันนี้เป็น hot chocolate ที่ชอบคือมันเป็นเขียนว่า host ด้วยค่ะ คนที่นี่นะคะ ก็เห็นก็มีคนมาทานกาแฟที่นี่นะ ก็คือแบบ เราเห็นว่ามันแปลกดี คือเป็นแบบกาแฟในโบสถ์อะไรเงี้ย ก็เลยแบบลองตามรอยมา อย่าเชื่อ GPS มากนะ มันอะมา อี Google Map มันพามาไม่ถูก คือแพทลองเดินเดินดูแบบ อันไหนมันน่าจะอะไรเงี้ย ก็เลยแบบ เดินมานะคะ ก็ที่สั่งมากินเค้กกันดีกว่า อันนี้นะคะเป็น carrot cake พอกินนี่ว่าบ้านเราอร่อยกว่า <laughs> แล้วคือฉันสั่งมา2อย่างจ้า ค่ะ เป็น peanut butter อะไรทั้งอย่างที่เขาบอก จะลองกินดู บางคนก็มาทำงานในร้านกาแฟนะ อันนี้ ดี ชอบตรงที่ ช็อกโกแลตเขาเขียนว่า host เลย ก็คือ เป็นชื่อร้าน แล้วเขาก็มีให้เลือกว่าจะเลือกช็อกโกแลตแบบไหน นี่ก็เอา white chocolate มา ก็ใช้ได้ ย่านนี้ก็คือคาเฟ่เยอะ แล้วก็มีแหล่งช้อปปิ้งด้วยนะ ก็เดี๋ยวเราไปถ่ายรูป ที่ โบสถ์เซนต์พอลละกัน แล้วค่อยกลับไปเนาะ พอดีแบบไหนๆมาละ นั่นคือโบสถ์เซนต์พอลนะคะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกัน นี่คือโบสถ์เซนต์พอลนะคะ อยู่ตรงสถานีเซนต์พอลเลย แล้วคือรอบๆก็คือแบบน่านั่งมากเลยอะดูดิคนเขาก็นั่งกัน เรามาถ่ายรูปกันดีกว่า ตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะกดชัตเตอร์ด้วย นี่นะคะ รีโมทของเรา
I discover it. I know I've got I know I've got
ฉันว่าอีดอกไม้ตรงนี้สวย แล้วมาทำคอนเทนต์ตรงนี้ <laughs> อยากกินอันนี้เข้าไปกินกัน คาเฟ่ชื่อว่า Pork House นะคะ ตอนนี้นะคะอยู่ที่ Pork House นะคะ กินแซลมอนกัน นี่เราสั่งอะไรมาก็ไม่รู้มั่วจ้า ร้านน่ารักมาก สีชมพูเพราะเราชอบสีชมพูอยู่แล้วอะ เรามากินกัน นี่ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่คาเฟ่ชื่อว่า Wash House นะคะ เป็นคาเฟ่ที่แบบมีหลายสาขา แต่คือเรามาแบบชิมสาขานี้ที่ Covent Garden
Can't be wasting my time. You make friends all along the way to break bread on another day. Always there to give you advice, help you find the wrong from the right.
ค่ะ ไม่กินเหรอ โอเค
แนว ยุโรป
แก่แล้ว ไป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 เลยไปเลย ไปเที่ยวด้วย ตอนนี้อยู่ร้านชื่อว่า Shoreditch Grid นะคะ คือมันเป็นชื่อร้านว่า Grid แต่ว่า Shoreditch เป็นแบบชื่อเมืองอะไรเงี้ย เป็นชื่อแบบย่านที่อยู่อะไรเงี้ย เออแบบ มันแบบดูแนวดูฮิปสเตอร์มากๆเลย แล้วเราก็สั่งอาหารไปนะคะ แต่ว่าเราจะถ่ายรูปยังไงก่อนตอนเนี้ย ตอนนี้เราก็สั่ง เบอร์เกอร์ชิปนะคะ มันก็จะเป็นชิปแล้วก็จะเป็นอันนี้เป็นน้ำสมูทตี้ mixed berry นะคะ นี่นะคะจะเป็นเบอร์เกอร์นะคะ น่าจะเป็นเนื้อหรืออะไรสักอย่าง แต่คือจำได้ว่าแบบที่สั่งมามันเป็นเค้ก โอ้ยหันไปก็คือโต๊ะสั่นไปเด้อ นี่นะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้าน Grand Cafe คอน อะไรวะ Concerto นะคะ พอดีเดินผ่านแล้วคือมันสวยก็เลยเข้ามาตอนแรกคือแบบไม่ได้ตั้งใจเข้ามานะคะ ก็ร้านจะอยู่ที่โคเวนการ์เด้นนะคะแล้วเราก็จะกินอะไรนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ย
City nights have a way of waking up, dirty minds, no one ever get enough.
นี่นะคะคือ honey cake นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นสตรอเบอรี่นะคะ คล้ายๆแบบสตรอเบอรี่โซดา คือร้านมันมีความแบบดีอยู่แบบจนแบบแอบหรูแต่ราคามันก็แบบราคาลอนดอนอะ <laughs> อันนี้นะคะเป็นเค้กที่ชื่อว่า honey สักอย่าง <laughs> ซึ่งมันอร่อย อร่อยมาก ราคาก็แรงมากด้วย ก็คือแบบถ้าเทียบกับไทยก็คือราคาไม่แพงมากเว้ย ราคามันอยู่แบบ6เหรียญปะ6เหรียญ ทุกคนก็คูณตี3ไปอะ แบบนี้เป็นแบบอิตาเลียนโซดาโง่ๆอันหนึ่งที่แบบราคาแบบ7มั้ง ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะที่นี่แบบค่าครองชีพแม่งสูงมากค่ะทุกคน แต่คือแบบอร่อยไหมอร่อย อร่อยจริง อันนี้อร่อย
And we will try everything to get it right. We'll get it right.
ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปคาเฟ่ชื่อว่า Piggy Portion Cake นะคะ เป็นคาเฟ่ที่แบบดังมากในลอนดอน นี่ก็คือแบบต้องจอง นี่ก็เลยแบบจองเลยจ้า มาคนเดียวแล้วจ้ะแม่ ตอนนี้นะคะกำลังเดินไปคาเฟ่ วันนี้แดดดีฝนไม่ตก แต่คือชุดฉันก็คือจะเปียกแล้วหนึ่ง <laughs> ถึงแล้วเดินมาอย่างไกล ป่ะเราไปกินกัน ตอนนี้นะคะอยู่ที่ร้านแล้วนะคะ เราสั่งเป็น afternoon tea ที่เรา book ไปเป็น seasonal แล้วก็เป็นวานิลาอะไรสักอย่างหนึ่ง <laughs> ผู้ไม่เคยแบบรู้ออเดอร์อะไรทั้งนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันมันเป็นร้านแบบไอ้เหี้ยฮิตมาก คือแบบนี่คือแบบจองมาก่อน นี่นะคะร้าน Pretty Portion Cake นะคะ คือทางร้านอ่ะจะมีสองสาขา มีสาขาเชลซีกับสาขาวิกตอเรีย แล้วนี่เราก็เลือกสาขานี้มานะคะ แล้วก็ book มาก่อน ก็เดี๋ยวเราไปกิน afternoon tea กันคนเดียวจ้าแม่
Look at the big wide world we're living in. Yeah, I'll keep running until I discover
เอาจริงนะกินหมดไงก่อนจ้า คนเดียวแล้วหนึ่ง อยากเรียกคนมากินด้วยเลย นี่ว่ามันต้องเริ่มจากสโคนเว้ย ต้องกินสโคนก่อนแล้วก็ ถ้าไม่หมดก็ take away แล้วกัน <laughs> รสชาติเมื่อกี้ชิมสโคนไป อร่อย อร่อยจริงจัง แล้วก็ชาเขาจะมีความหอมแบบวานิลาแต่คือเป็นแบบ พอดื่มไปมันเป็นชาแต่ว่าแบบกลิ่นของมันอาจจะหอมแบบวานิลามากๆ
It. I know I've got.
ค่ะ ร้านดีมาก ถึงว่าทำไมแบบคนเยอะแล้วแบบต้องจองเพราะว่ามันอร่อยด้วย แล้วมันก็แบบเก๋ไก๋แบบร้านก็ตกแต่งดีนะคะ โอเคกลับแล้ว คาเฟ่ต่อไปไปดูกัน คาเฟ่อะไรดี คาเฟ่ต่อไปชื่อว่า My Old Dutch Pancake นะคะ เป็นแพนเค้ก Dutch Style นะคะ ก็คือเป็นร้านที่ขายแพนเค้กนะคะ แล้วแพนเค้กของเขาจะแบบจานใหญ่มากนะคะ เป็นแบบคล้ายๆพิซซ่าเลยนะคะ แปลกดีทุกคนลองมาดู และนี่ก็คือ cafe hopping นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ